ไม่อะไร
นี่ดูนู่นดูนู่นมันทำอะไรนู่น
ก้อยตาเขียวเลย เรียกอะไปดมตี หมู่บ้านไอ้ใช่เหรอ
มันต้องเอามือปิดปากครับ
ว่าพ่อ
เดี๋ยวโลนหืม เดี๋ยวหงายท้องลงไปมันเจ็บนะพี่งาน หืม มันเจ็บนะ มัดคอพ่อให้ตายเลยเอ้ามัดคอพ่อให้ตายเลย มาตายเลยนั่นนั่นนั่นเลย นั่นนั่นเลย
กอดท่อไงไม่ได้
แล้วกลางคืนก็ไม่ยอมนอนกับ
แม่ แต่ฉันเป็นผู้ชายฉันก็ต้องนอนกับพ่อ
แอคชั่นมันยังไม่เห็นมานอนกับแม่เลย กับแม่เลย
นี่หนูว่าพี่ช่างมานอนกับกับหนูอ่ะพี่ช่างไม่มานอนกับพ่อ